สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้มาเปิดกล่องพัสดุกันนะคะ ก่อนจะเปิดก็ สำรวจรอบๆของกล่องกันก่อนนี่ค่ะ ความเรียบร้อยนะคะ ด้านบนด้านล่างด้านข้างเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็มาเปิดกันนะคะว่าในกล่องนี้เป็นอะไร ใช้กรรไกรตัด เทปที่แปะกล่อง นี่ค่ะ นี่ ด้านนี้ดีกว่า เปิดออกมาแล้วเป็นอะไร ดูกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถุงมาอย่างดีเลย นี่เขาบอกว่าแบล็คสีดำสีดำ ถุงข้างนอกออกมา ชั้น นี่ค่ะโอ้โห กระเป๋าถุงใส่สีส้ม ตรงนี้สีส้ม อะไรอะไรก็ส้มนี่ค่ะ นี่คือของที่อยู่ในกล่องพัสดุ เนี่ยค่ะ โอ้สวยตรงปก สวยงามค่ะ นี่ของพี่ลูก็ หุ้มถุงพลาสติกมาให้ด้วย มาเปิดดูข้างในกัน นี่เป็นถุงกันกระแทกให้ อะไรมาให้อีกนี่ค่ะ อันนี้เป็นสายของกระเป๋า หนึ่งเส้น สองเส้น แล้วก็มีแท็ก ห้อยมา แล้ว ตอนซื้อในโฆษณาเขาบอกว่ามีพู่มาให้ด้วย พู่หยก พู่ที่ห้อยกระเป๋า นี่เปิดอันนี้ ก็ไม่เห็น อยู่ไหนเนาะ เอาสายร่วง นี่ นี่ค่ะ มีพู่หยก เนี่ยค่ะ สวยงาม ทำสายร่วง เก็บก่อน <laughs> นี่ค่ะ ได้รับเรียบร้อยกระเป๋า นี่ถูกใจชอบตรงพู่นี่ แล้วก็ มี เขาเรียกแท็กเนาะ นี่ค่ะ นี่คือกล่องพัสดุที่ได้รับมา เป็นกระเป๋า ค่ะ จบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ สั่งกระเป๋ามาค่ะ เป็นกระเป๋าสะพาย แล้วขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ